คุณผู้ชมคะทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจค่ะไปจับกุมขบวนการรับจำนำรถนะคะที่มีการแอบลักลอบค่ะนำรถจักรยานยนต์ขึ้นรถตู้ทึบแล้วก็นำไปจำหน่ายคือต้องบอกว่าส่งออกไปขายที่ชายแดนประเทศเมียนมาโดยแอบอ้างนะคะว่ารับคำสั่งซื้อจากชายชาวเมียนมาค่ะ กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจค่ะไปจับกุมนายจันทการอายุ 33 ปีหลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยไปพบเบาะแสว่ามีการตั้งกลุ่ม Facebook ประกาศซื้อขายรถทั้งรถยนต์แล้วก็รถจักรยานยนต์โดยภายในกลุ่มจะมีการซื้อขายไม่ว่าจะเป็นรถที่หลุดจำนำรถที่ติดไฟแนนซ์แล้วก็นำไปจำนำหรือแม้กระทั่งรถที่ได้มาจากการลักขโมยด้วยนะคะโดยมีการตกลงซื้อขายรถกันแล้วจะมีการขนส่งโดยรถกระบะตู้ทึบติดป้ายของบริษัทขนส่งเอกชนเพื่อปกปิดและซ่อนเร้นไม่ให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบได้ค่ะ ต่อมาในช่วงเดือนพฤษภาคม 2567 ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมได้รับแจ้งว่ามีขบวนการลักลอบส่งรถจักรยานยนต์มาขายที่ชายแดนประเทศเมียนมาเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้วางกำลังเข้าตรวจสอบโดยเมื่อพบรถยนต์กระบะตู้ทึบต้องสงสัยที่มีลักษณะตรงตามที่ได้รับแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ขอเข้าทำการตรวจค้น แต่คนขับรถค่ะพยายามที่จะขับรถหลบหนีไปและได้ทิ้งรถยนต์เอาไว้ที่บริเวณป่าในอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงตรวจยึดรถยนต์คันดังกล่าวมาที่สภ.สังขละบุรีโดยเมื่อเปิดดูท้ายรถกระบะนะคะไปพบรถจักรยานยนต์ในตู้จำนวน 8 คันค่ะทางเจ้าหน้าที่จึงทำการยึดรถยนต์และรถจักรยานยนต์เอาไว้เพื่อทำการสืบสวนหากลุ่มคนร้ายต่อไปค่ะคือมีรถยนต์จอดทิ้งไว้นะคะคนขับเนี่ยหลบหนีไปแล้วสุดท้ายมาเปิดท้ายกระบะค่ะสิ่งที่บรรทุกมาเป็นรถจักรยานยนต์ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยมีทั้งหมด 8 คันทั้งสีขาวสีแดงสีน้ำเงินแบบนี้เลยซึ่งต่อมาภายหลังทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวนทราบว่า รถยนต์กระบะที่ตรวจยึดได้นั้นมีนายจันทการเป็นผู้ขับขี่ในวันดังกล่าวทางพนักงานสอบสวนสภ.สังขละบุรีจึงได้ขอออกหมายจับต่อศาลจังหวัดทองผาภูมิจนเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการสืบสวนทราบว่านายจันทการได้หลบหนีมาพักอาศัยอยู่ในกรุงเทพมหานครค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้เข้าทำการจับกุมตัวที่บริเวณริมถนนวัชรพลเขตบางเขนกรุงเทพมหานครจากนั้นจึงนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรสังขละบุรีเพื่อที่จะดำเนินคดีต่อไปค่ะ จากการสอบถามนายจันทการให้การว่ารับคำสั่งซื้อจากชายชาวเมียนมา โดยชายชาวเมียนมาจะแจ้งกับตนเองว่าต้องการรถรุ่นอะไรบ้าง แล้วก็ต้องการรถจำนวนกี่คันค่ะ หลังจากนั้นนะคะ นายจันทการก็จะประกาศหารถตามที่ชาวเมียนมาต้องการในกลุ่ม Facebook โดยจะตระเวนรับซื้อรถจักรยานยนต์ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร และเขตปริมณฑล ซึ่งเมื่อได้รถมาแล้วเนี่ยนะคะ จะมีการกำหนดสถานที่และเวลาเพื่อส่งรถจากชายแดน จังหวัดกาญจนบุรีไปยังประเทศเมียนมาต่อไปค่ะ
ครับพูดถึงเรื่องของการจำนำรถอันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะ พบเห็นกันได้ค่อนข้างบ่อยนี่นะครับคุณผู้ชมเรื่องของการจำนำรถนะครับก็คือเป็นรูปแบบหนึ่งที่เราเอารถของเราเนี่ยนะครับไปใช้เป็นหลักทรัพย์ในการค้ำประกันอาจแน่นอนคนที่รับจำนำหรือว่าผู้จำนำเนี่ยเขาก็จะมีการประเมินนะครับว่ารถยนต์ที่นำมาจำนำเนี่ยเป็นรถยี่ห้ออะไรรุ่นปีไหนแล้วก็มีสภาพรถเป็นอย่างไรเรื่องของสภาพรถก็ถือว่าสำคัญมากๆเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ
นะครับสภาพเนี่ยใหม่หรือว่าเก่าเขาก็จะมีการตีราคาออกมาทีนี้เนี่ยเมื่อนำไปจำนำถ้าจำนำกับสถาบันที่น่าเชื่อถือไม่ว่าจะเป็นนะครับบริษัทต่างๆธนาคารนี่นะครับอันนี้ไม่ค่อยน่าห่วงเท่าไหร่เพราะว่ามันจะต้องใช้หลักฐานที่ค่อนข้างหลายอย่างแต่ถ้าเกิดว่านำไปจำนำนะฮะกับผู้จำนำที่ไม่ค่อยน่าเชื่อถืออันนี้ค่อนข้างน่าห่วงนะครับเพราะว่าอาจจะตกเป็นเครื่องมือแล้วก็อยู่ในกระบวนการของแก๊งรับจำนำรถแบบนี้นั่นเองครับ
ใช่ คือต้องบอกว่าเมื่อสักครู่ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะ รถฝั่งซ้ายที่เราเบลอภาพเอาไว้ นั่นแหละคือรถของกลางนะคะเป็นรถที่ใช้ขนนะบรรทุกรถจักรยานยนต์มา
ครับ
ส่วนคันสีแดงใหญ่ๆนั่นไม่ใช่นะ เป็นรถลาก
อืม
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยต้องใช้รถลากในการลากรถกระบะคันนี้นะคะ ที่เป็นตู้ทึบเนี่ยเอารถของกลางไปไว้ที่สภ.สังขละบุรีก่อน
เขายัดรถเข้าไปในกระบะตู้ทึบคันนี้ใช่ไหมครับ
ถูกต้อง 8 คันนะยัดยังไงคุณอั้น
8 คันแล้วก็ล็อกประตูค่อนข้างที่จะแน่นหนา
อ๋อ ใช่ค่ะ
นี่นะครับแล้วก็อยู่ที่บริเวณจังหวัดกาญจนบุรีก็เป็นพื้นที่ชายขอบติดกับเมียนมา
เออ ใช่
ใช่ไหมฮะเนี่ยฮะ
คือติดกันเลยต้องบอกว่าเปิดประตูหน้าบ้านเป็นประเทศไทย เดินเข้าไปในบ้านเปิดประตูหลังบ้านออกไปเป็นเมียนมาเลยคุณอั้น มันติดกันแบบนั้นเพราะว่าเป็นขอบชายแดนเป็นตะเข็บชายแดน2ประเทศนั่นเอง
แล้วดูลักษณะของรถมันก็มีส่วนที่คล้ายกันอยู่นะฮะทั้งหมด8คันนะฮะก็คือมันเหมือนจะเป็นกลุ่มด้วยนะกลุ่มรถสีน้ำเงินสีบรอนซ์หรือว่าสีเทาใช่ไหมครับเนี่ยฮะแล้วก็เปิดออกมาคือแน่นอนยัดเข้าไปขนาดนี้มันก็จะต้องมีอุปกรณ์ที่เป็นตัวช่วยเพื่อที่จะไม่ให้รถมันเสียดสีกันถ้าเสียดสีเนี่ยอาจจะทำให้ราคาตกใช่ไหมครับเพราะว่ามันจะเกิดรอยถลอกอาจจะเป็นรอยครูดนี่นะครับระหว่างการขนส่งนี่นะครับก็เป็นวิธีการที่เจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถที่จะจับกลุ่มเอาไว้ได้นั่นเอง
ค่ะ ขาว ใช่ เออ